เวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จหรือว่าสร้างอาณาจักรของตัวเองขึ้นมาเนี่ยนะคะ นั่นก็คือเวลานี้ค่ะ วันนี้นะคะบีขอยกตัวอย่างของคนประสบความสำเร็จระดับโลกนะ หลายๆคนหน่อยนะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้เห็นภาพกันชัดๆเลยนะคะ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเนี่ยนะคะ ก่อตั้ง Facebook ตอนที่เขาอายุ สิบเก้า ค่ะ ส่วนบิล เกตนะคะ ก่อตั้ง Microsoft ตอนอายุ ยี่สิบ ค่ะ สตีฟ จ็อบส์ก็ก่อตั้ง Apple ตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด เจฟ เบโซส นะคะ ก่อตั้ง อเมซอน ดอท คอม นะคะ ตอนอายุ สามสิบ ค่ะ เรย์ ครอก ก่อตั้ง แมคโดนัลด์ ตอนอายุ ห้าสิบหก และโคโรเนล แซนเดอร์ ก่อตั้ง เค เอฟ ซี ตอนอายุ หกสิบห้า ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในวันนี้ไม่มีคำว่าเร็วเกินไปหรือช้าเกินไปสำหรับการเริ่มต้นในการประสบความสำเร็จค่ะ ไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณยังอายุน้อยอยู่ หรือคุณจะคิดว่าคุณอายุมากเกินไป แต่จริงๆแล้วไม่ว่าอายุเท่าไหร่ เราก็สามารถเริ่มต้นและเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจของครูบีลีฟเอาไว้นะคะ ยังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ รอส่งให้เพื่อนๆอยู่อีกค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ